สวัสดีพี่น้องป่องป่ายนี่วันนี้จะพามาชม อันนี้คือคอกกบ มาดูสิกบ อันนี้คือกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ ที่คัดเอาไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ อุ้ย ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ ตะมุตะมิ อบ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  เห็นไหมคะ โอ้โห ทำอะไรอยู่จ๊ะ อันนี้ของตากับยายนะคะ ของตากับยาย เราไม่ได้เลี้ยงแล้วนะคะ นี่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อันนี้คือแม่พันธุ์นะ ไม่ใช่พ่อพันธุ์นะ แม่พันธุ์อย่างเดียวนะคะ ถ้า ถ้าตัวผู้จะตัวเล็กกว่านี้เนาะ อันนี้คือตัว ตัวแม่นะคะ ตัวแม่เขาจะตัวอ้วนๆอย่างนี้นะคะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้ เล่นน้ำกันใหญ่ เล่นน้ำกันใหญ่เลย นะคะ นี่ก็เยอะอยู่เนาะ ก็เยอะอยู่ <laughs> อ้วนๆทั้งนั้นเลย หืม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อบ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  อบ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  หืม อบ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  อบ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  ไก่ก็ขัน อบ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  <laughs> ลมก็หนาวแล้วนะคะที่บ้าน ลมหนาว อบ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  อบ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  เราจะทำคอกไว้แบบนี้นะคะ เป็นดังเขียวล้อมรอบไว้นะคะ อบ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  <laughs> โอเคค่ะ ก็พามาชมนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ